ดีครับผมว่ามันเป็น จินตนาการอันลึกล้ำของเด็กแล้วก็สิ่งสำคัญ มันเป็นพัฒนาการที่ดีเวลาเขาได้ดูแล้ว มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สุดๆเพราะว่าเขาเคยดูอยู่ในทีวีหรือแบบในภาพยนตร์แล้ววันหนึ่งกระโดดมาได้เห็นตัวจริงนะครับได้สัมผัสได้จับมือได้เข้าไปกอดได้เข้าไปอะไรผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันพิเศษ เหมือนสมัยก่อนผมได้ดูอะไรหลายๆอย่างแล้วผมคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งเขาจะออกมาจากทีวีให้เราได้เห็นกันเหมือนกัน
อืมเพราะว่าไม่พลาดที่จะพาลูกไปดู
เนี่ย
เพราะว่าจะไม่พลาดที่จะพาน้องๆไปดู
ไม่เล่นหรอกไม่ เล่นไม่ซื้อไข่
ชอบตัวไหนชอบตัวไหนพิเศษชอบตัวไหน
ถาม อย่าถาม เขาเป็นคนคลั่งไคล้ ซุปเปอร์ฮีโร่เขา
ชอบอะไรคะ
ที่หนูกอดทุกวันอ่ะ
แล้วอะไรคะ
ตัวอะไรคะ
อืม
โซเฟีย
โอเคโอเค
ก็ princess เหมือนกัน
โอเค โอเค
ไม่เอาไม่เอา
โอเค โอเค
สมใจ
จริงๆเราถามเลยตอนนี้ยังเป็นห่วงลูกสองคนอยู่บ้างไหม
อะไรนะครับ
ยังเป็นห่วงอะไร
ผมไม่ห่วงเลยครับปกติวันหยุดสัปดาห์ก็
ห่วงสิ
ให้ไปนอนบ้านเพื่อนบ้าง ไปดูหนังบ้าง
ไม่เอาไม่เอา
เป็นห่วงสิครับห่วงยันโตแล้วครับผม
เกิดลูก ตอนนี้ต้องระวังเวลาเขาเล่นกันไม่ซน เผลอไม่ได้หันซ้ายหันขวาทุกคน เล่นอยู่ในวัยซน
ผมว่าถามผมคนเดียวก่อนไหม มันจะสะดวกกว่านะอ่ะว่ามา
อันนี้ตอนนี้คืออยู่ในวัยค่อนข้างโซน
ไม่สนหรอกครับดูสิฮะ ไม่ซื้อไข่แล้วนะไม่ซื้อไข่แล้วนะ
อันนี้เลย
เออไปไหนก่อนไป ป้าจะทำงาน มาสัมภาษณ์จะได้ไม่ว่างมือไม่ว่าง อ่ะว่ามา
แล้วตอนนี้แบบค่อนข้างโซนเหมือนกัน
ดูสิครับ พี่ว่าไงครับ ผมยังต้องตอบคำถามอยู่ครับ
จริงๆเราต้องระมัดระวังอะไรพิเศษ
ทุกอย่างครับเพราะคนอย่างที่บอกคือ พอเขาเล็กๆเนี่ยเราต้องรีบดูอย่างละเอียดเพราะว่ามันประมาทไม่ได้เลยคือเด็กนี่มันต้องบอกว่ามันเป็นวิวัฒนาการของเด็กเด็กยุคใหม่ที่เราต้องคอยดูตลอด24 ชั่วโมง
ต้อง ดูแลตลอด
ครับ ครับ
ไม่ให้ห่างสายตาตลอด
ไม่ได้เลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่เราเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข้างถนนท้องถนนหรืออะไรต่างๆมันเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงทั้งนั้นและสำคัญคือตอนนี้เนี่ยเด็กเวลาเขาเล่นแล้วเขา alert เนี่ย เขาจะไม่ได้สนใจอะไรเลย แล้วเราจะสงสารเขามากเวลาที่เขาเจ็บตัว เราก็พยายามจะบอกเขาแต่มันก็คือซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่า วันหนึ่งเขาจะโตแล้วเขาจะรู้ว่าอันเนี้ยควรเล่นอันนี้ไม่ควรเล่นคือมันต้องดูกันแบบวินาทีต่อวินาที จริงๆ
คือเราก็กลัว ดูเราเรื่องลูก
ก็กระโดดแล้วก็ล้มแล้วก็ลงมาขาแพลงตกแบบชิงช้านั่งอยู่ก็หงาย วิ่งอยู่ในบ้านมาจากคนละมุมวิ่งชนกันเองแบบนี้
ดูแลลูกเอง
ดีครับ เขาจะได้จำ เพราะว่าถ้าเกิดคุณแบบยังไม่ระวังคุณยังทำหัวโนอยู่ก็จะเจ็บ เจ็บครั้งนี้แค่แบบหัวโนเจ็บครั้งต่อไปอาจจะหัวแตก เจ็บอีกครั้งไหนคุณจะต้องอาจจะต้องไปโรงพยาบาลเย็บแล้วเป็นบาดแผลที่มันเป็นแผลเป็นคือเราก็ต้องอธิบาย พ่อไม่เคยมุก พ่อน่าจะถอดพ่อไม่เคยมุก โอ้ย อ๋อโอเคโอเค ครับ
นะก็เป็นการที่ดูต้องแบบ ต้องขายจริง
นี่คุยกันนะถ้าทำอีกทีนึงทุกคนจะต้องกลับบ้านแล้วไม่ได้ถ่าย โอเค
ดูได้แต่ห้ามมุดโอเค
พี่ก็เป็นผู้หญิง
ดูได้แต่ห้าม
หนูเข้าใจไหม หนูก็เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
มาต่อฮะ กลัวเหลือเกิน
ใช่ไหม
เอ๊
นะคือแต่ว่าเรียกว่าต้องแบบว่าไม่เจอ แต่ว่านี่ก็แบบว่าจริงๆไม่เจอจริงๆ
ไม่ครับคือมันเป็นอุบัติเหตุนะไม่มีใครอยากให้ลูกเจอแต่ถ้ามันเจอแล้วทำไงอ่ะคุณจะรู้ไหมว่าวันนี้เขาจะเดินไปแล้วเขาจะลงจากรถตรงเนี้ยเขาไม่รู้หรอก แต่ว่าเจอแล้วต้องสอน เจ็บแล้วผมปล่อยให้เขาร้องร้องเลยลูกเจ็บแล้วก็ต้องร้องร้องให้จำ อีกหน่อยต่อไปหนูเป็นผู้ชายหนูจะร้องอย่างนี้ไม่ได้ต้องอดทน จะมีเป็นพี่ก็ต้องดูแลน้องปล่อยให้น้องเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้
คือก็แบบไม่โอ
ไม่ใช่โอ้ยแล้ว
โอเค
มาดมนี่มามาดมนี่มา ไม่เอา อย่าคึก อย่าคึกอย่าคึกอย่าคึก จะเปลี่ยนโหมดแล้วนะ อย่าคึก เดี๋ยวจะเปลี่ยนโหมดแล้วนะ
อ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย
อย่ายุ่งกับพี่เขา ไปดูเขาหน่อยสิ
โอเคครับ
น้องเขาที่จะ ลูกกับเขา